เกาเหลา L ไข่หนึ่งใบ
ต่อด้วยเกาเหลา L ไข่หนึ่ง โอเคจัดไปครับเกาเหลา L ไข่หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ
โอ้โห จานทิ้ง
คิวที่ 65ค่ะ ใช่ค่ะปกติเปิด ประมาณ3
โอเคครับไข่หนึ่งมีไข่หนึ่งด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
โอเคมีต่อปะ โอเค ใส่ถุงนะครับ
ส่วนอาหารเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคครับ เสร็จสิ้น
คิวที่ 66ค่ะ
ภารกิจฟิชโช ทานให้อร่อยนะครับ